ดินแดนทางภาคใต้เต็มเปี่ยมไปด้วยศิลปะประเพณีและวัฒนธรรมที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากมายที่ขึ้นชื่อลือชา ไม่ว่าจะเป็นหนังตะลุงโนราและทางด้านความเชื่อที่เป็นเอกลักษณ์เก่าแก่ตั้งแต่ยุคโบราณ หนึ่งในศาสตร์ที่โด่งดังนั้นก็คือศาสตร์เวทต่างๆ อีกทั้งที่จังหวัดพัทลุงยังมีหนึ่งสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมสรรพวิชาสายเวทที่เก่าแก่และโด่งดังที่สุดนั้นก็คือ สำนักเขาอ้อ ที่มีศิษย์ดังๆเป็นบุคคลสำคัญแห่งยุคมากมายและที่โด่งดังที่สุดนั้นก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาคือตำนานวีรบุรุษแห่งเมืองไทยนายตำรวจจอมขมังเวทผู้ปราบโจรเสือร้ายสุดโด่งดังมามากมาย นั่นก็คือท่านขุนพันธรักษ์ราชเดชที่ท่านเองก็เป็นศิษย์เอกสำนักเขาอ้อที่ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พวกเราจึงออกเดินทางเจาะข้อมูลในเชิงลึกยิ่งขึ้นจนได้ข้อมูลของลูกชายท่านขุนพันธลักษณ์ราชเดช อาจารย์เล็กและคณะเราจึงอยากขอเข้าพบเพื่อสอบถามข้อมูลในเชิงลึกในอะไรหลายต่อหลายอย่างแต่น่าเหลือเชื่อที่พอพูดคุยกับอาจารย์เล็กแล้วนั้นท่านกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นและอ่อนโยนประดุจดั่งญาติผู้ใหญ่ที่เคยใกล้ชิดกันมานานท่านได้เล่าเรื่องราวถึงความเป็นไปของวีรกรรมในครั้งอดีตของท่านขุนพันธ์และความสำคัญต่อสำนักเขาอ้อว่านอกจากจะเป็นศูนย์รวมสรรพวิชาโบราณมานับพันปีแล้วนั้นยังมีความเชื่อในเรื่องของการรักษาและโดดเด่นโดยเฉพาะการทำให้สุขภาพนั้นและร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวท่านเน้นย้ำว่าในท้ายที่สุดของชีวิตมนุษย์เหล่านั้นที่จะดียิ่งกว่าอาคมนั้นก็คือการมีจิตใจที่ดีงามบริสุทธิ์และสุขภาพที่แข็งแรงยั่งยืนเพราะถ้ารวยล้นฟ้าแค่ไหนแต่ไม่สามารถอยู่ตักตวงความสุขได้แล้วล่ะก็ทุกสิ่งนั้นก็คงจะไม่มีความหมายและนี่ก็คือจุดเด่นที่แท้จริงของสำนักเขาอ้อเพราะว่าด้วยสิทธิ์ของสำนักเขาอ้อที่แท้จริงแล้วนั้นล้วนแล้วแต่อายุยืนยาวกันแทบทั้งสิ้นส่วนใหญ่อายุ 70 80 หรือ 90 หรือแม้กระทั่ง 100 ปีก็ยังคงสามารถเดินเหินและทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างคนปกติเหมือนคนหนุ่มทั่วไปนี่ทำให้เรานั้นต้องรู้สึกอึ้งและประหลาดใจกับสูตรลับอะไรที่สำคัญหลายสิ่งของสำนักเขาอ้อและพอพวกเราได้ฟังเช่นนี้ยิ่งทำให้พวกเรานั้นอยากจะไปที่นั่นยิ่งขึ้นยิ่งกว่าเดิมกันซะอีก และพอเราได้มาถึงสถานที่อันเก่าแก่ที่มีไว้ประกอบพิธีกรรมมากมายสืบเนื่องมาอย่างยาวนานกับสถานที่นั้นที่ดูเงียบระงันปลีกวิเวกลายล้อมไปด้วยป่าเขาถ้ำ
ครับและตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่วัดเขาอ้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่าวันนี้นั้นจะมีการประกอบพิธีกรรมโบราณนะครับผมนั่นก็คือการปลุกเสกหนุมานนะครับหลวงปู่ศิลานั่นเองครับผมณ ในถ้ำวัดเขาอ้อครับผมซึ่งพิธีกรรมนี้นะครับก็ย้อนเก่าสืบเนื่องไปตั้งแต่สมัยท่านขุนพันธรักษ์ราชเดชแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าครับว่าพิธีกรรมนี้ จะมีมนต์ขลังสักขนาดไหนครับผมสุดยอดมากครับที่นี่บอกได้เลย Let's go ไปเร็ว
และที่ถ้ำแห่งเขาอ้อนี้เอง ก็มีบุคคลสำคัญมากมายที่ได้เคยเข้ามาสัมผัสหรือฝึกฝน หรือมาซึมซับมาบำเพ็ญเพียรเอาพลังบวกแห่งสติปัญญาหรือแม้แต่พลังแห่งศรัทธาและในวันนี้เองที่ฤกษ์งามยามเหมาะเพราะว่าวันนี้ทางสำนักเขาอ้อได้เปิดถ้ำเพื่อทำการพิธีมหามงคลพิเศษครั้งใหญ่นั่นก็คือ การทำพิธีพุทธาภิเษกภายในถ้ำแห่งสำนักเขาอ้อเป็นการปลุกเสกเหรียญพญาชิงดวงของหลวงปู่ศิลา
นี่ก็เป็น บรรยากาศนะครับผมตรงบริเวณทางขึ้นของวัดเขาอ้อครับโอ้โห <laughs>
สังสยังโส จริยาสัมปันโนเนสัมปันโนเนสังสยังโสโกโนภะคะวาวติสุจริตสัมปันโนเนยังโสโกโนภะคะวา สปัญญาสัมปันโนเนสังสยังโสสัมปันโนเนสังสยังนังติรังอัตวะตายภวเนตตาเกตุโน โน นามปัสสิโนเต ตาติโอตตาระติมาสุยาสัมเอพิติกันโตมหา นังเอเมกสัพพราชิโกสังฆวะกิยาควัตเนวัตุตารุณยตาปิพุตังอหิติโมเตนะเตนะ
ไหนๆโอกาสที่จะได้เข้ามาประกอบพิธีกรรมดีๆแบบนี้ก็ไม่ได้มีกันบ่อยๆ เพราะฉะนั้น จึงขอทำเต็มครบสูตร เพื่อเป็นการชำระล้างสิ่งอัปมงคลตามแบบฉบับประเพณีโบร่ำโบราณ
ก็ขอบคุณพี่ก๊อตดากอนมากนะครับ ที่ให้ผมมาสัมภาษณ์นะฮะก็มีโอกาสได้ร่วมอยู่กับพี่ก๊อตนะครับ แล้วก็ได้มาต้องบอกว่าเป็นวัดแห่งตำนานนะพี่เนาะ 1,000 ปีนะฮะเป็นวัดของที่ท่านขุนพันธ์มาทำพิธีนะครับ แล้วก็ผมมีโอกาสได้มาครั้งแรก ได้มาเหยียบพื้นที่วัดนี้ครั้งแรก แล้วก็ได้มาร่วมพิธีที่แบบโอ้โหมหามงคลมหายิ่งใหญ่นะฮะก็ ถ้าถามตรงๆนะคือผมไม่ได้เป็นสายเห็นหรอกแต่ว่าจะสัมผัสได้ว่าพลังงานไหนดี พลังงานไหนไม่ดี แต่ว่าตั้งแต่เหยียบมานะฮะไม่มีคำว่าไม่ดีเลย มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้น แล้วก็ได้อาบน้ำมนต์นะฮะมหามงคลคราวนี้แหละพลังงานโอ้โหซุปเปอร์ไซย่าเลยครับตอนนี้พลังงานของความดีอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกหลายๆวาระเลยเนาะที่เราทำเหรียญพญาชิงดวงนะฮะก็เดี๋ยวไปกับพี่ก๊อตเนี่ยแหละครับ โอ้โหพี่เขาลุยผมก็ลุยกับพี่เขาสนุกมากครับ ติดตามนะฮะพี่ก๊อตดากอนสนุกแน่นอน
ก็วันนี้อย่างที่ทราบก็คือเรามาพิธีพุทธาภิเษกนะครับเหรียญนะฮะแล้วก็แน่นอนทุกครั้งที่มาที่วัดเขาอ้อแห่งนี้ครับหนึ่งสิ่งที่รับรู้สึกได้คือที่นี่มีมนต์ขลังแล้วก็ มีประวัติมาช้านานผมใช้คำว่าหลักพันปีเลยนะฮะแล้วก็มาอยู่มาจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่นำเหรียญวัตถุมงคลเนี่ยมาปลุกเสกในถ้ำฉับทันบรรพตแห่งนี้นะผมเชื่อว่า หนึ่งสิ่งแหละความศักดิ์สิทธิ์แน่นอนแล้วก็ผมเชื่อว่ามีเทพเทวดาอะไรเงี้ยอยู่พ่อเปลี่ยนหัตถยานนท์นะครับมาเป็นเจ้าพิธีที่นี่แล้วก็รวมไปถึงพระเกจิอาจารย์ที่เดินทางมาปลุกเสกที่นี่ วัตถุมงคลทุกชิ้นมีเจ้าของฮะแล้วก็ที่นี่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ว่าศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนผมเชื่อว่าทุกคนรู้ดีแน่นอนที่นี่คือสำนักตักกศิลาเขาอ้อจังหวัดพัทลุงครับ